ส่องค่าคลอดไม่ธรรมดากว่าครึ่งล้าน น้องจาญ่ารายงานตัวแล้วค่ะ ในที่สุดก็ได้เจอกันเสียทีอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตา หลังจากที่รอคอยมานานกว่า เก้า เดือน
นาดอยู่เฉยๆเธอยังน่ารักขนาดนี้
ดูสีหน้าแววตารอยยิ้มมีความสุขสุดๆ แถมในช่วงเวลาคลอดรอบนี้ป๊าป๊ากับน้องยูเข้าไปให้กำลังใจหมามีด้วย คอยอยู่เคียงข้างตลอดในห้องคลอด แถมน้องจาญ่าก็เข้าเต้าเก่งสุดๆ ที่มาพร้อมกับความน่ารักจิ้มลิ้ม และจาญ่าเองก็ยังคลอดเลขสวยด้วยนะ เพราะว่าพ่อยิวยังได้เปิดเผยเวลาคลอดของลูกสาวไว้ด้วย ว่าคลอดเมื่อเวลา เก้าโมงเก้านาที โมเมนต์อุ้มลูกสาวในอ้อมกอดก็รับรู้ได้เลยว่าอบอุ่นหัวใจตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลก ทำเอาคนในครอบครัวรู้สึกปลื้มปิ่มสุดๆ โดยเฉพาะกับยูจินที่จะได้กลายเป็นเจเจแล้ว เพราะที่ผ่านมาเขาเห่อน้องสาวของเขามากเลยนะคะ พอมาวันนี้ก็ได้เป็นเจเจสมกับความตั้งใจ เพราะว่าน้องยูจินเขาเห่อน้องสาวสุดๆตั้งแต่ยังไม่คลอดเลย คอยลูบท้องพูดคุยกับน้องทุกวัน แถมยังประกาศตัวเองด้วยว่าพร้อมเป็นคนดูแลน้องเองอีกด้วย
กลัวนะแต่จะแต่จะดูแลน้องเอง
เลี้ยงน้องเองเหรอ
ได้
เลี้ยงได้เหรอคะ
พอมาวันนี้ได้เป็นพี่สาวเต็มตัวจริงๆ ก็ยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียว นี่สินะรอยยิ้มของคนจะได้เป็นพี่แล้ว ขนาดก่อนคลอดน้องยูจินก็มาช่วยเตรียมของด้วย ในช่วงที่รอคลอดก็ออกอาการตื่นเต้นสุดๆ แต่ใดๆก็คือนี่มันยูจินเวอร์ชัน junior ชัดๆ เพราะพอย้อนกลับไปดูภาพของยูจินตอนคลอดใหม่ๆ ก็ถอดแบบเดียวกันเป๊ะๆ บอกเลยว่าไม่ต้องสืบว่าเป็นน้องสาวของใคร เป็นสาวน้อยหน้าตาน่ารักน่าชัง แก้มยุ้ยมาแต่ไกลเลย แถมชื่อของน้องจาญ่าก็เก๋ไม่ซ้ำใครนะคะ และคีย์หลักก็อยากได้ชื่อที่ขึ้นต้นด้วย Y และ J เลยกลายมาเป็นชื่อจาญ่าที่น่ารักไม่ซ้ำใคร แถมยังขึ้นต้นด้วย J และก็ Y ตามที่ตั้งใจไว้เป๊ะ และชื่อจริงของน้องจาญ่าก็มีชื่อว่าชัดธิดา ให้สอดคล้องกับชื่อฉัตรชนกของยูจิน เลยออกมาเป็นจาญ่าฉัตรธิดาสมแก้ว งานนี้เพื่อนพี่น้องกับแฟนคลับก็เข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามยิ่งได้เห็นค่าคลอดของครอบครัวนี้แล้ว บอกได้เลยว่าสมราคามากๆ เพราะว่าพาทัวร์ห้องคลอดทุกซอกทุกมุม ห้องพักให้ได้เห็นกันเต็มตา และแน่นอนว่าค่าคลอดของน้องจาญ่าก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เลือกแบบจัดเต็ม โดยได้เปิดเผยว่าซื้อแพ็กเกจคลอดกว่า ห้าแสน บาทที่เมดพาร์ค โดยสิ่งที่จะได้นั่นก็เป็นห้องไทยสูงสุดของโรงพยาบาล ติดกันก็จะมีห้องนอนของญาติสนิท มีทั้งทีวี รวมไปถึงห้องน้ำส่วนตัว มีตู้เสื้อผ้า จะมีห้องทานอาหารห้องนั่งเล่น ห้องใช้ชีวิตแบบใหญ่ๆแบบนี้เลย ถือว่าคุ้มค่ามากๆ กับราคากว่า ห้าแสน บาท รวมค่าคลอด มีวิวสวยๆ แบบพาโนรามา โดยจะเห็นได้ว่าทั้งยิวและเจนนี่นั้นพยายามอย่างหนักกว่าจะได้ลูกคนที่สอง แถมยังทุ่มเทเวลาทั้งแรงกายแรงใจ เพื่อซื้อคุณภาพชีวิตของลูกทั้งสอง และพอครอบครัวขยับขยายขึ้น เจนนี่ก็เพิ่งจะซื้อบ้านหลังใหม่มูลค่าเกือบ หนึ่งร้อย ล้าน เป็นของขวัญให้กับครอบครัวได้อยู่สุขสบายยิ่งขึ้น และก็ยังถอยรถหรูคันใหม่ป้ายแดง เพื่อให้เหมาะกับครอบครัวที่ใหญ่ยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าครอบครัวของเจนนี่มาไกลมากเลยจริงๆ เพราะว่าทุกอย่างได้มาจากน้ำพักน้ำแรง นี่แหละครอบครัวของคนที่มีลูกเมื่อพร้อมมันเป็นแบบนี้จริงๆ